จากสถิติคนไทยมักรู้จักคนชื่อกุ้ง มีทั้งครูกุ้งน้ากุ้งแม่กุ้งพี่กุ้งหรือลูกอีกุ้งไปเดินห้างก็มีแต่กุ้งเต็มไปหมด
กุ้งกุ้งกุ้งท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบขณะนี้กุ้งเราลดราคานะจ๊ะ
เฮ้รวมถึงอาหารก็มีแต่กุ้งไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองกุ้งเผากุ้งผัดพริกเกลือกุ้งแช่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 ว้ายกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งถังกุ้งเต้นก็ดึกดึกดึกก็ดึกดึกดึกหรือว่าจะเป็น
กุ้งกุ้งกุ้ง ขนลุก
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปถามช่างแถวบ้านโดยเฉพาะช่างสี เขาจะรู้เลยฮะว่าต้องกุ้งนี้เท่านั้น ได้แก่ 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 สีตากุ้งครับผม กุ้งเดียวก็เกินพอเพราะมีครบจบทุกงานสีจะทาปูนทาเหล็กทาไม้ก็ตอบโจทย์ขายขนาดนี้บอกเลยว่าเนื้อสีข้นทาขึ้นง่ายได้พื้นที่มากแถมทนทานทุกสภาพอากาศแต่ไม่ทนอุกกาบาตแน่นอนใครทำได้ก็บอกกันด้วยกัน <laughs> ทาเหล็กก็ติดทนเงางามไม่กลัวสนิมเอาแล้วขายมาขนาดนี้จนคอแหบคอแห้งแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่หมดนะฮะเขายังมีอีกเพียบแค่งานเหล็กเนี่ยมีไม่รู้ตั้งกี่สูตรตอบได้ทุกโจทย์แม้แต่โจทย์คณิตศาสตร์โอลิมปิกก็ยังตอบได้หาปูนนี่ก็มีครบมีทุกอย่างที่ช่างต้องการมีไม่รู้ตั้งกี่แพ็คแต่ที่รู้คือทนทานดีเยี่ยมส่วนงานไม้ทาแล้วเงางามสวยแห้งเร็วใช้ได้ทั้งภายในภายนอกป้องกันไม้จากเชื้อราทนฝนทนทานบอกเลยว่าดีสุดๆเรื่องงานสีต้องยกให้สีตรากุ้งจริงๆนะจะคนช่างเลือกหรือช่างตัวจริงมาเลือกก็เลือกได้ไม่หมดเลยต้องไปถามอาแปะแล้วเอาว่าอันไหนดีที่สุดไปเลยตอบโจทย์ทุกอันนั่นแหละและที่สำคัญราคาดีช่างใช้แล้วมีเงินเหลือไปกินกุ้งเผาตัวเบอเร่อถ้าช่างเลือกต้องเลือกสีตรากุ้ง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 จาก Uraipaints นะจ๊ะ